สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะแอร์มาพร้อมกับเทคนิคการแต่งหน้าสวยๆเน้นตาโตแบบไม่เวอร์ค่ะไม่เวอร์ในที่นี้ก็คือขนตาเนี่ยจะไม่สะพรึงมากนะ แล้วก็ใต้ตาก็ไม่ได้ทาเขียนจนดำจนแบบใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าบางทีหนุ่มๆเขาก็จะไม่ get ใช่ไหมอ่ะมาเข้าเรื่องกันเลยละกันนะคะตอนนี้แอร์กำลังลงรองพื้นอยู่ค่ะวันนี้จะใช้แปรงลงนะคะที่แอร์ใช้อยู่เมื่อกี้จะเห็นตลับแล้วคือซาวาซูนะคะเป็น cushion เนี่ยก็คือเป็นรองพื้นแบบที่เขาเรียกว่าค่อนข้างบางเบาเลยค่ะเป็นแบบที่กำลังฮิตกันอยู่ที่เกาหลี เจ้าตัวนี้นะคะคุณสมบัติของเขาเนี่ยจะดูเป็นธรรมชาติค่ะแต่ว่าคนที่ถ้าต้องการการปกปิดแบบเป็นพิเศษนะคะมีรอยสิวเยอะหรือรอยแดงเยอะแอร์แนะนำให้ใช้เป็น แบบที่ข้นกว่านี้ดีกว่าค่ะ ทีนี้ก็มาต่อกันที่คอนซีลเลอร์ค่ะอย่างที่บอกว่าบนใบหน้าเนี่ยเราทาไปแล้วมันจะไม่ค่อยปกปิดมากจะเน้นธรรมชาติเพราะงั้นก็ต้องเอาคอนซีลเลอร์นะคะมาปกปิดส่วนที่ต้องปกปิดค่ะก็คือใต้ตาแอร์จะมีปัญหาหนักมากเรื่องใต้ตาบวมเพราะว่าเป็นคนนอนดึกมากนะคะก็ ลงเป็นสามเหลี่ยมใต้ตาแบบที่แอร์วาดไว้อย่างนี้นะคะอย่าลงเป็นแค่แบบเส้นเดียวเพราะว่ามันจะทำให้ดูลอยนะคะก็แล้วแอร์ก็ใช้แปรงเกลี่ยวันนี้ลองใช้แปรงดูบ้างปกติแอร์ก็ใช้นิ้วเนี่ยแหละค่ะแตะๆไปเรื่อย
Into view.
It's been a while since I've even heard
Heard from you.
from you.
I should just leave, 'cause I know exactly where it leads, but I watch us go round and round and round each time.
ค่ะหลังจากที่ลงคอนซีลเลอร์เสร็จเรียบร้อยนะคะก็เตรียมตัวลงแป้งค่ะวันนี้ใช้แป้งเทศนะคะยี่ห้อนารินต้านะคะก็ลงเพื่อเซตตัวนะคะให้เจ้า cushion กับ คอนซีลเลอร์เนี่ย <laughs> ลืมบางทีก็พูดไปแล้วก็ลืมอ่ะคอนซีลเลอร์กับเจ้า cushion ที่เป็นรองพื้นเนี่ยนะคะมันไม่เป็นคราบไหลไปไหนระหว่างวันค่ะทีนี้ก็มาเริ่มแต่งตากันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยอายแชโดว์แบบครีมนะคะของ Dolly Wink สีขาวมุกๆเดี๋ยวเราจะทาบนเปลือกตานะคะแล้วก็ใต้ตาด้วยนิดนึงนะคะเพื่อที่เป็น base ของอายแชโดว์ของเราค่ะ ประมาณนี้เลยเมื่อกี้แอบทาเลอะนิดนึงแต่ไม่เป็นไรก็เอามือปาดๆไปนะเพราะว่ายังไงก็ทาใต้ตาอยู่แล้วโอเคค่ะแล้วก็ใช้ pigment นะคะของ MAC ค่ะเป็นอายแชโดว์แบบผงค่ะมันก็จะวิ้งมากๆเลยอย่างที่บอกนะคะวันนี้เราแต่งหน้าเน้นตาให้ดูโตสวยค่ะ
Could end in burning.
ทีนี้พอทาลงที่เปลือกตาด้านบนนะคะเหลือติดแปรงก็มาเติมใต้ตานิดนึงนะคะให้มันเหมือนแบบ connect ต่อกันนิดนึงค่ะแต่ว่าอย่าเยอะมากนะคะไม่งั้นมันจะดูเหมือนโดนต่อยมากทีนี้ใช้สีวีนัสค่ะของ Naked Basic นะคะแบบตลับเมื่อกี้เลยสีซ้ายสุดเป็นสีขาวมุกค่ะใครไม่มีก็สามารถใช้อย่างอื่นแทนได้ค่ะสีขาวมุกนะคะทาลงไปที่เปลือกตาด้านบนด้านล่างแล้วก็ตรงหัวตาค่ะต่อกันมาเลยให้มันเป็นเหมือนไล่สีนะคะค่ะเสร็จแล้วมาเขียนคิ้วกันนะคะก็วันนี้แอร์จะใช้สีเฟนนะคะเป็นสี จาก Palette Naked Basic เหมือนกันค่ะ ก็ปกติแอร์ใช้สีนี้เขียน จริงๆเราควรจะเขียนคิ้วเนี่ยสีเดียวกับผมเรานะคะ หรือว่าจะเป็นสีเดียวกับคิ้วเราก็ได้ค่ะ จริงๆสีนี้เนี่ยจะเป็นสีที่อ่อนกว่านิดนึง แต่ว่า แอร์ก็ชอบนะ เพราะว่ามันดูเป็นธรรมชาติดี ดูไม่ได้ perfect เป๊ะจนเวอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขียนมาแล้วเป็นประมาณนี้ พอเราเขียนคิ้วเนี่ยก็จะมีสีติดอยู่ที่ปลายแปรงนะคะ ก็เอามาเขียนตรงชั้นตาเลย จะทำให้ชั้นตาเนี่ยชัดขึ้นนิดนึงค่ะ ทีนี้แตะสีที่เขียนคิ้วมาต่อตรงเส้นใต้ตาให้มันเข้มนิดนึงก็ดีค่ะ มันจะทำให้ตาเราดูคมขึ้นค่ะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะ อาจจะใช้สี Naked 2 นะคะ ไฮไลท์จมูก ไม่ใช่ไฮไลท์ shading จมูกแหมพูดผิดค่ะ ก็วิธีเฉดก็คือวาดตั้งแต่หัวคิ้วลงมานะคะ แล้วก็เถิบไปทางใต้กับคิ้วเราด้านหัว พูดแล้วก็งง ดูจากวิดีโอนะคะ ก็คืออาจจะเขียนใต้คิ้วด้วย แต่ว่าตรงหัวคิ้วเนี่ย มันจะเหมือนต่อกับเส้นด้วยนะ ประมาณนี้ลองทำดูแล้วกันจะได้จมูกโด่งๆกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ แอร์เขียนอายไลเนอร์นะคะ ด้วย Liquid Eyeliner แบบแท่งนะคะ ของ Dolly Wink ค่ะ เป็นยี่ห้อที่แอร์ใช้ประจำนะคะ แล้วก็แนะนำใครหลายคนแล้วก็ทุกคนชอบหมดเลย มันจะเขียนง่ายนะคะ หัวมันจะแหลมมาก แล้วก็มันไม่เคยเลอะระหว่างวัน แต่ว่ามันล้างออกง่ายเวลากลับมาถึงบ้านแล้ว หลังจากนั้นนะคะ แอร์ใช้ดินสอนะคะ สีดำของ Dolly Wink อีกเช่นเคย มาถมดำนะคะ ทำให้ตาเนี่ยคมขึ้น สังเกตได้ว่าข้างที่ทำเนี่ยจะดูคมกว่าเยอะเลย ทีนี้ก็ดัดขนตาเตรียมตัวปัดมาสคาร่าค่ะ เวลาดัดขนตาเนี่ยให้ตั้งฉากกับพื้นนะคะ แล้วพอกำลังจะปล่อยเนี่ยให้ยกขึ้นมา 90 องศาค่ะ ขนตาจะงอนเด้งเลย เป็นเทคนิคเล็กๆของแอร์ ทีนี้ก็จะปัดนะคะ แอร์ใช้แบบขนตางอนก่อน Maybelline สีดำมันเมื่อกี้นะคะ ก็ปัดไปเลย พอปัดเรียบร้อยนะคะ เพื่อความเด้งยิ่งขึ้นนะคะ ก็เอาแปรงนะคะ ไปแตะแป้งฝุ่นมาปัดทับลงไปเลยค่ะ ถือว่าเป็นการเคลือบมาสคาร่าชั้นแรกนะคะ แล้วก็แอร์ใช้มาสคาร่าอีกอันหนึ่งนะคะ มา ทาทับลงไป ปัดทับลงไปนะคะ จริงๆสามารถใช้มาสคาร่าอันเดียวกันได้นะคะ ยังไงมันก็คูณ2อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าตัวแป้งจะไปจับทำให้พอเราปัดทับไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันก็จะทำให้หนาขึ้น ไหนๆงานนี้เราก็เน้นตาแล้วนะคะ ก็เขียนแอร์เอาดินสอเขียนตาสีมุกนะคะ มาเขียนขอบตาด้านล่างนะคะ ก็จะดูโตยิ่งขึ้นอีกค่ะ แบบที่ไม่เวอร์แล้วก็ไม่ดูดุมากนะคะ จะทำให้ตาดู bright ด้วยค่ะ ทีนี้ก็จะติดขนตาปลอมนะคะ ลองดูข้างในก็จะเป็นแบบที่ค่อนข้างเป็นธรรมชาติมากๆเลย อย่างที่บอกว่าวันนี้นะคะ เราเน้นตาสวย แต่ว่าไม่อยากให้มันสะพรึงหรือเวอร์จนน่ากลัวนะคะ ก็จะติดขนตาแบบที่ไม่เวอร์มาก มันก็จะดูแบบเรามีขนตาเยอะ แต่ว่าดูไม่ได้แบบเป็นแพเป็นพืดกระพริบตาทีเป็นแบบกันสาด โอเค เรามาปัดแก้มกันนะคะ อันนี้เป็นของ Sleek ค่ะ ราคาน่ารักแล้วก็ใช้ได้ดีด้วยค่ะ อันนี้แอร์ปัดแก้มเป็นสีชมพูมุกๆนะคะ ก็ ด้วยความที่แอร์เป็นคนรูปหน้าไข่นะคะ เวลาปัดแก้มเนี่ยก็จะไม่ต้องปัดมาข้างหน้าเยอะนะคะ จะปัดแบบเอียงๆนิดนึง วีวีนิดนึง ใครอยากรู้ว่าปัดแก้มยังไงให้เข้ากับรูปหน้าตัวเองก็สามารถตามเข้าไปดูใน Facebook ของแอร์ได้นะคะ facebook.com/beautytipsbyair ค่ะ เดี๋ยวขึ้นให้ดูด้านหลัง แล้วก็หรือว่าแอดไลน์เป็นคล้ายๆ Official ID ของแอร์ก็ได้ค่ะ ชื่อ @beautytipsbyair เหมือนกัน เดี๋ยวแอร์ขึ้นให้ด้านหลังทั้งหมดเลยเนาะ ตอนนี้ก็กำลังปัด shading อยู่นะคะ จากตลับ Sleek เมื่อกี้ เวลาปัดปัดหูปัดคอด้วยนะคะ น่าจะได้ไม่ลอย สุดท้ายแล้วค่ะ ไฮไลท์นะคะ หน้าผาก จมูก แล้วก็ปากคางนิดนึง แล้วก็โหนกแก้มนิดนึง ให้มันดูแบบ เงาเงาวาวๆ glow glow นิดนึงค่ะ โอเค สุดท้ายจริงๆ ทาปาก โอเค <laughs> ทำเสียงแบบอะไรเนี่ย ทาปากนะคะ แอร์ใช้อันนี้เป็นยี่ห้อบิซูบิซูค่ะ เป็นสีชมพูครีมครีม แล้วก็ต่อด้วย L'Oreal นะคะ แอร์จะทาข้างในแค่นิดเดียวเป็นสีเข้ม ให้มันดูแบบไล่สีนิดนึง เสร็จแล้วดูมีอะไรขึ้นมาทันที แต่งหน้าเรียบร้อยแล้วก็มาทำผมนิดนึงค่ะ แอร์ใช้สเปรย์นะคะ เป็น dry shampoo ยกโคนผม อันนี้ซื้อที่วัตสันนะคะ ราคาประมาณ 200 กว่าบาทค่ะ ก็จะทำให้ผมดู มี volume นะคะ หนังศีรษะไม่มัน ประมาณนี้เลย อันนี้ก็คือลุคที่แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะดูเป็นค่อนข้างเป็นธรรมชาติเลยแหละ แต่ว่าดูตาโตแบวๆนิดนึง ก็สามารถไปแต่งตามกันได้นะคะ ใครชอบก็สามารถให้กำลังใจแอร์ได้นะคะ โดยการกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ หรือว่าใครว่างๆอยากไปดูแอร์ถ่ายเซลฟี่ ติงตองติงตองก็ไป follow IG กันได้ค่ะ สำหรับใครที่อยากให้แอร์แชร์เคล็ดลับความสวยความงามให้เนี่ยก็แอดไลน์ ID @beautytipsbyair นะคะ อย่าลืมตัวแอดข้างหน้า หรือว่ากดไลค์ Facebook Fanpage แอร์ได้นะคะ facebook.com/beautytipsbyair ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ
Switch up the batteries.